สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับขันลงหินบ้านบุครับผม ขันลงหินบ้านบุนะครับ เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวไทยครับ ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ขันลงหินนะครับ จากเดิมที่เคยเป็นของใช้ในครัวเรือนนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ได้กลายเป็นของใช้นะครับที่ สูกถูกส่งไปขายยังต่างประเทศมากมายในหลายประเทศครับผม
ดังนั้นแล้วพวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับขันลงหินของชาวบ้านบุ ที่มีที่มามาตั้งแต่จากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรกันค่ะ
หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังประวัติไปอย่างโดยคร่าวๆแล้วเนี่ย พวกเราจะขอพาทุกท่านไปชมกับโรงงานทำขันลงหินบ้านบุ ในบริเวณบางกอกน้อยที่ยังทำขันลงหินกันอยู่ในปัจจุบัน งั้นไปกันเลยครับ
ครับไปกันครับ
ถึงบ้านบุ บุขันสนั่นก้อง เขาหลอมทองเทถ่ายละลายไหล ทรวงพี่ร้อนเหมือนหนึ่งทองในกองไฟ ทำกระไรร้อนเราจะเบาบาง
ขณะนี้เราก็จะเดินทางไปยังบ้านบุแล้วนะครับ <laughs> ไปขึ้นรถเมล์
Let you go.
ขณะนี้เราก็ใกล้ถึงอย่างจุดหมายปลายทางของเราแล้วคือบ้านบุนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะครับ สัมภาษณ์คนเดินหน่อยครับ
มีความสุขมากครับ
ถึงแล้ว ขณะนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ
หน้าซอยจรัญสามสองเข้ามาแล้วก็ถึงตรงที่มันเริ่มซอยแคบๆก็ลงเรียน
นี่เป็นขั้นตอนการเผาแกลบนะครับ ด้วยแกลบที่เผาเสร็จแล้วก็คือทางด้านนี้นะครับ จะใช้ในการผสมกับดินจากราชบุรี แล้วก็ทำเป็นเบ้าในการหลอมต่อไปครับ ซึ่งทำไมต้องสาเหตุที่ต้องเป็นดินจากราชบุรี เพราะว่าเป็นดินที่เหมาะแก่การทำเบ้ามากที่สุด เนื่องจากถ้าเกิดเป็นดินเค็มเนี่ย พอเททองที่ร้อนๆมากลงไปปุ๊บ เบ้าสามารถแตกได้ ทำให้เสียครับ และนี่ครับคือเบ้าที่ได้จากการปั้นอย่างนี้นะครับ จนเสร็จแล้ว และหลังจากนั้นจะนำไปในใช้ในการหลอมต่อไปครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้ครับ คือขั้นตอนที่หนึ่งของการทำประกอบด้วยสองขั้นตอนก็คือหนึ่งการหลอมและสองคือการตีครับ โดยการหลอมเนี่ยคือการนำวัตถุดิบมาหลอมรวมกันครับ โดยวัตถุดิบก็จะมีทองหนึ่งส่วนครับ โดยทองเนี่ยเอามาจากขันเก่าที่ทำไว้ แต่ว่ามันแตกเขาก็จะหยิบเก็บทองมา หรือว่าอาจจะเป็นทองที่มาจากการเจียหรือว่าการกรอเป็นเศษทองหลังจากนั้นก็มาใส่ได้ครับ เป็นทองหนึ่งส่วน แล้วก็ดีบุกอีก สองส่วน แล้วก็ทองแดงเจ็ดส่วนครับ โดยสามวัตถุดิบหลักเนี่ยจะมาหลอมรวมกันในเบ้าที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นเขาจะหลอมไปเรื่อยๆ จนลักษณะเป็นมวกก็คือลักษณะเป็นมูกครับ โดยขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความชำนาญของช่างและก็ประสบการณ์ครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการตีก็คือใช้หินเนี่ยครับ คีบแผ่นออกมา หลังจากก็วางแล้วก็ตี โดยการตีเขาจะไม่ตีในขณะที่ อ่าทองเอ่อไอตัวเนี้ยมันแดง หรือว่าขณะที่มันเย็นจนดำเกินไปครับ ถ้าเกิดตีไปปุ๊บมันจะแตก ครับ โดย การตีเนี่ยจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนก็คือหนึ่งการตีแผ่และการตีขึ้นรูปครับสอง โดยการตีแผ่เนี่ยจะเป็นการหยิบแผ่นทองมา วางไว้หลังจากนั้นก็ใช้ค้อนตีลงไปเลยครับ ตีไปหมุนไปเรื่อยๆตีไปหมุนไปเรื่อยๆจนมันเป็นแผ่นว่างออก ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็นำไปตีขึ้นรูปครับ โดยการตีขึ้นรูปเนี่ยก็คือเอาไปเผาไฟอีกรอบนึง แล้วก็โยนลงน้ำทันที เพื่อให้มันเพิ่มความแข็งแรงครับ หลังจากนั้นก็ดัดให้มันขึ้นมาเป็นรูปถ้วยและเป็นรูปขันครับ ในขั้นตอนนี้นะครับคือขั้นตอนที่สองของการทำครับ ก็คือขั้นตอนที่เรียกว่าการลายครับ โดยการลายเนี่ยเป็นการเก็บลายที่เกิดจากการทุบของ การตีเมื่อกี้ครับ โดยเวลาที่ค้อนตีไปเนี่ยมันจะเกิดรอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการลายก็คือการเก็บลายพวกนั้นครับ โดยถ้าเกิดลายอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยอีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะเป็นรีคล้ายๆกับเมล็ดข้าวเม่าครับ มาถึงขั้นตอนที่สามของการทำขันลงหินนะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการกลึง การกลึงคืออะไร อ๋อ การกลึงเนี่ยคือการขัด ผิวด้านนอกสีดำออก ทำให้เผยสีทองของทองสำริดภายใน ทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ โดยอุปกรณ์นี้เนี่ยเรียกว่าพมรครับ โดยพมรเนี่ย ท่านจะสังเกตเห็นแว็กซ์ที่อยู่ตรงปลายนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าชันครับ เกิดจากการผสมระหว่างชันยาเรือกับไข่เนื้อ โดยสองอันนี้ถ้าเกิดผสมในอัตราส่วนที่ถูกต้องนะครับ มันจะได้ชันที่ไม่เหนียวหรือว่าไม่ลื่นเกินไป ทำให้มันสามารถครอบพมรได้และกลึงออกมาได้สีสันที่ perfect สวยงามพอดีครับ ขั้นตอนที่สี่ ของการทำขันลงหินแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยคือการกรอ การกรอคือการฝนขอบปากของภาชนะให้เรียบเสมอกันครับ โดยแต่ก่อนใช้ตะไบในการทำทำให้ขั้นตอนนี้ถูกเรียกว่าการขึ้นตะไบ แต่ในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องกรอแทน ทำให้ขั้นตอนนี้เปลี่ยนชื่อจากการขึ้นตะไบกลายเป็นการกรอแทน โดยเศษทองที่หลุดออกมาจากขอบปากครับ เราสามารถโกยแล้วก็นำมาหลอมเป็นขันลงหินใบใหม่ได้ และนี่คือขั้นตอนที่ห้า การเจียนั่นเองครับ การเจียคือการเก็บรอยตำหนิ เช่น รอยหลุม รอยนูน และอื่นๆ โดยใช้เครื่องเจียในการเจียให้ขันลงหินสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ตอนสุดท้ายของการทำขันลงหินที่ชุมชนบ้านบัวแห่งนี้นะครับ คือการขัดเงา โดยขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการขัดขันลงหินที่ผ่านการเจียเรียบร้อยแล้ว ให้มันเงางามและมันวาวมากยิ่งขึ้น ก่อนจะส่งไปยังขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแกะลายที่แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองครับ
ในการทำขันลงหินนะครับ จะมีช่างที่ทำขันลงหิน แบ่งหน้าแบ่งตามหน้าหน้าที่กันได้หกแบบนะครับ อันแรกคือช่างตีครับ ช่างตีถือเป็นหัวใจสำคัญครับ ช่างตีมีหลายหน้าที่ครับ เช่น การหลอม การตีแผ่ การตีขึ้นรูปครับ สอง ช่างลาย ช่างลายนั้นมีหน้าที่ในการตีเก็บลายรอยค้อนครับ ให้ผิวเรียบเสมอกันครับ สาม ช่างกลึงครับ ช่างกลึงจะมีหน้าที่ กลึงผิว ให้เรียบเสมอกัน สี่ ช่างกรอ ช่างกรอนั้นเดิมเรียก เรียกว่าช่างตะไบครับ เนื่องจากสมัยก่อนนั้นยังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทำให้ต้องใช้มือช่างตะไบครับ ส่วนช่างกรอนั้นจะมีหน้าที่ในการ กรอตัว ปากของตัวขันนะครับ ให้เรียบเสมอกัน ห้า ช่างเจีย ช่างเจียนั้นในสมัยก่อนยังไม่มี เนื่องจาก ยังไม่มีตัวอุปกรณ์ครับ แต่ใน ปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาของเทคโนโลยีมากขึ้น ทำให้ใช้เครื่องเจียในการช่วย ตกแต่งตัว ตำหนิของขันครับ หก ช่างขัดครับ ช่างขัดมีหน้าที่ ขัดตัวขันให้มีความเงาครับ นอกจากนี้จะจะมีการส่งขันไปที่แปดริ้ว เพื่อให้มีการแกะลายครับ ส่วนตัวช่างนั้นจะมีความ เฉพาะตัว แล้วก็แบ่งตามความเหมาะสมของหน้าที่ครับ อย่างช่างตีนั้นจะต้องใช้ความอดทนและแรงจะเป็นงานของผู้ชาย ส่วนช่างลายนั้นจะต้องใช้ความประณีตและเป็นงานของผู้หญิงครับ
ในอดีตอาชีพบุขันลงหินได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ทว่าในปัจจุบันน่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมกลับได้รับความนิยมลดลง เนื่องจากในปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรามากขึ้น อีกทั้ง ช่างผู้ที่ต้องทำขันลงหิน ต้องมีทักษะและประสบการณ์เป็นอย่างมาก เพราะในการทำขันลงหินเพียงหนึ่งใบจำเป็นที่จะต้องใช้ช่างมากมาย และช่างแต่ละคนย่อมมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แม้ว่าขันลงหินจะมีความงดงาม เอกลักษณ์ในตัวเอง และมีความเลอค่า จนถูกยกย่องให้เป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวก็ตาม
จากที่ท่านผู้ชมได้รับชมประวัติและขั้นตอนการทำขันลงหินไปทำให้ทราบว่าขันลงหินแต่ละใบนั้นต้องใช้ทักษะและความชำนาญที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน เพื่อที่จะทำให้ได้ผลงานศิลปะที่มีความประณีตและสวยงามเฉกเช่นนี้ แต่ทว่าในปัจจุบันนั้นไม่มีคนรุ่นใหม่มาสืบทอดวัฒนธรรมนี้ต่อเลยทำให้การทำขันลงหินไปนั้นอาจจะเลือนหายไปภายในเวลาสิบปีข้างหน้านี้ และจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีจารึกบอกเล่าเรื่องราวเท่านั้นครับผม
การทำขันลงหินนั้นมีปรากฏว่าทำมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยา แต่ว่าชาวช่างที่ทำขันลงหินในเมืองอาณาจักรอยุธยาเนี่ย ก็แยกย้ายออกไปอพยพออกไปในช่วงที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองพบว่ามีการมารวมกลุ่มกันและตั้งชุมชนบริเวณคลองบางกอกน้อย ในบริเวณสมัยธนบุรีหรือไม่ก็รัตนโกสินทร์ตอนต้น มีปรากฏหลักฐานในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในนิราศสุพรรณที่แต่งโดยสุนทรภู่ที่กล่าวเกี่ยวกับการทำขันลงหิน โดยชาวชุมชนช่างแต่ละช่างที่มาจากอยุธยาก็จะแยกย้ายไปตามแต่ละสถานที่ ช่างที่ทำการบุก็จะมารวมกลุ่มกันเป็นชุมชน และตั้งชื่อชุมชนว่าชุมชนบ้านบุ ในปัจจุบัน ช่างที่ทำ เครื่องภาชนะชนิดต่างๆลดลงไปมากจนปัจจุบันนี้ มีแต่ช่างชนิดเดียวคือช่างทำขันลงหิน หรือขันลงหินบ้านบุในปัจจุบัน
ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ตกต่ำลงเป็นอย่างมาก ยอดขายของขันลงหินบ้านบุก็เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้ประกอบการกิจการขายขันลงหินบ้านบุบางรายได้ยกเลิกกิจการไป และประกอบกิจการอื่นเป็นการทดแทน ภายหลังการเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกทำให้ขันลงหินบ้านบุมีการเปลี่ยนแปลง เช่น แต่เดิมมีใช้เพื่อในการเป็นคานรองน้ำเท่านั้น แต่เมื่อมีการเข้ามาทำให้ขันลงหินบ้านบุมีรูปแบบอื่นๆ เช่น ที่ใส่ครีม ที่ใส่นม และจานสลัด ด้วยเหตุนี้ทำให้ขันลงหินบ้านบุสามารถตีตลาดทางฝั่งตะวันตกและฝั่งอเมริกาได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ประวัติความเป็นมาของขันลงหินนี่เป็นยังไงอะคะ
เออ ประวัติ ประวัติ คือประวัติ เอ่อ เดี๋ยว ว่าก่อน คือขันลงหินเนี่ย คน คนชุมชนเนี่ยทำขันทั้งหมด
ค่ะ
มาจากอยุธยา สองสามหนึ่งศูนย์ พร้อมกับกองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งตอนนั้นเราเสียกรุงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านก็อพยพมาหมดเลย ทั้งเมืองเลย คนที่ทำขันก็มาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่นั้นสอง ตั้งแต่นั้นจนทั้งบัดนี้ ก็สองร้อยกว่าปีแล้ว คนที่จะเข้ามาได้คือคนที่รักงานหัตถกรรมศิลปะทางนี้เท่านั้นที่จะเข้ามา ซึ่งจริงๆแล้วเราคงหาไม่ง่ายนะนะคะ ก็ ก็รอเวลาที่ว่าจะมี คือจะศูนย์ไหม ไม่ศูนย์ ศูนย์หรือไม่ศูนย์อยู่ที่ อยู่ที่ผู้สืบทอด จะมีใครคนดีมาเกิดไหม กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ <laughs> อันนี้ชัดเจน ดังนั้นเราก็รอว่าวันนั้น คือเราก็บอกให้เขารู้ว่า อย่าง อย่างสื่อเราก็บอกว่า ครูซึ่งเป็นช่างเก่าเนี่ยยินดีจะสอน แล้วก็เด็กก็มาเรียน มาเรียนได้ โดยจะมีค่าใช้จ่ายให้อะไรให้ทุกอย่าง พร้อมที่มาเรียนก็มาได้เลย เพราะครูทางนี้รออยู่ รอที่จะสอนเด็กรุ่นใหม่อยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบนะ จบเลยนะ รวดเดียวจบ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของสินค้านะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ มาสอบถามเรื่องสินค้าของขันลงหินนะครับ
ได้ค่ะ จะสอบถามเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เอ่อเกี่ยวกับประเภทของขันลงหินนะครับมีแบบไหนบ้างครับ
ขันลงหินก็จะเป็นประเภทมีขันประเภทขันน้ำพานรองขันใส่บาตรอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของจอก อันนี้ก็ขันขันสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วแล้วก็แปดนิ้ว ก็จะมีแต่ละขนาดนะคะแล้วก็จะมีพวกชามผลไม้ชามผลไม้นะคะแล้วก็จะมีชุดนมน้ำตาล ชุดใส่ครีมใส่น้ำตาล แล้วก็ถาดเค้กพานแล้วก็ชามสลัดสลัดโบมีลักษณะชามนี่ค่ะ อันนี้ก็เรียกสลัด อันนี้ก็จะเรียกเป็นชามผลไม้ อันนี้ก็เรียกถาดเค้ก อันนี้ก็จะมีลักษณะของขันลงหินก็จะมีประมาณแค่นี้ เพราะว่ามัน เออมันทำขั้นตอนการทำมันยาก มันก็เลยแบบรูปแบบมากกว่านี้ไม่ไม่ได้
แล้วการประเมินราคานี่ประเมินยังไงครับ
มูราคาก็คือประเมินจาก ขนาด ขนาดของแต่ของแต่ละชิ้นงาน แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้และการความยากง่ายของงาน นะถ้าแบบว่าถ้าอย่างอย่างเนี้ยอย่างอันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นใบเล็กสามนิ้วครึ่งกับสี่นิ้วเนี่ยราคาก็เท่ากัน แต่ความยากง่ายคืออันนี้จะยากก็ราคาก็จะ จะราคาเท่ากันแต่นี้จะตีง่ายกว่า แล้วก็ขนาดของแต่ละขนาดก็น้ำหนัก ส่วนผสมพวกทองแดงดีบุกอะไรพวกนี้
แล้ว ลวดลายนี่มีผลกับการประเมินราคาไหมครับ
มีค่ะลายนี่คือการแกะลายเนี่ย ถ้าราคาแกะลายกับไม่แกะลายก็จะต่างกัน นะการแกะลายเนี่ยเราก็ต้องส่งไปให้ช่างแกะลายที่แปดริ้วเพราะว่าความยากง่ายของลายของลายเนี่ยมันก็เกี่ยวกับราคาด้วยเหมือนกัน ถ้าอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นรายละเอียดซึ่งทำยากมากราคาก็ ก็จะอาจจะแพงนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็จะขายเท่ากันแหละ
บ้านบุนะครับตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบสองถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยโดยในการเดินทางมาบ้านบุนั้นสามารถเดินทางมาได้ค่อนข้างง่ายเนื่องจากมีรถเมล์หลายสายผ่านปากหน้าปากซอยและที่บริเวณปากซอยก็มีป้ายรถเมล์ด้วยครับ ในการและเรายังสามารถเดินเท้าจากปากซอยเข้ามาบ้านบุได้โดยใช้เวลาประมาณห้านาทีด้วยครับในชุมชนบ้านบุแห่งนี้ได้มีสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่สองแห่งด้วยกันนั่นก็คือวัดอมรินทรารามและวัดสุวรรณารามครับ
น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชม เอาใหม่ไหม
ไอ้บ้า
แล้วก็ต้องนั่งหน้าเตาความเออต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นคือตรงนี้ต้องเพิ่มเข้าไปอันนี้เพิ่มไว้แล้ว
ได้เดี๋ยวจะเพิ่ม
เขาข้ามคนไทยอยู่
ฮะใช่